โรงเรียนบ้านโนนแกด ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่ม อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เปิดการเรียนการสอนระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้การบริหารงานของนางวาสนาสงโสด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแกด ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 179 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านโนนแกด สร้างคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีไทย ชุมชนร่วมใจ พัฒนาก้าวหน้ายั่งยืน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สุขภาพดี มีสุข บนพื้นฐานความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาพอเพียง คุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี ความโดดเด่นในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนแกด มี 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย โดยวิเคราะห์จากผลการประเมินคุณภาพภายใน การประเมินคุณภาพภายนอก สภาพปัจจุบัน ปัญหา และบริบทของสถานศึกษา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ ประกาศค่าเป้าหมาย เป้าประสงค์ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพในระยะ 4 ปี และมีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ทุกองค์ประกอบมีความสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านโนนแกดได้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Password Model ยึดการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผ่านการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาเป็นฐานรากในการบริหารงาน สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ขับเคลื่อนการบริหารงาน โดยทฤษฎีเชิงระบบ และพัฒนาด้วยวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA ซึ่งสามารถสรุปเป็นองค์ประกอบหลักได้ 3 ส่วนใหญ่ดังนี้ ส่วนที่ 1 ปัจจัยนำเข้า Input หมายถึง ปัจจัยต่างๆ ในระบบการศึกษา ได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน อาคารสถานที่ งบประมาณ และอื่นๆ เป็นต้น ส่วนที่ 2 กระบวนการ process หมายถึง วิธีการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียน ซึ่งก็คือการบริหารสถานศึกษา โดยรูปแบบ Password Model ประกอบด้วย P Plan หมายถึง การวางแผนกำหนดทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน ให้มุ่งสู่ความมีประสิทธิภาพและคุณภาพ A Academic หมายถึง การส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาความรู้ ความสามารถในด้านวิชาการของคณะครู เพื่อนำไปสู่การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และมีความรู้คู่คุณธรรม S Sufficiency หมายถึง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยรหัสคุณภาพ 2 3 4 ลงสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ตั้งแต่ผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน ดังนี้ 2 ตัวแรกคือ ความรู้และคุณธรรม ที่ต้องการให้เกิดแก่ผู้เรียน หลังจากทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จสิ้นแล้ว 3 หลักการ หมายถึง การดำเนินงานต่างๆ ต้องอยู่บนพื้นฐาน ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี 4 มิติ คือ ความสมดุลต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจวัตถุ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม S Safety หมายถึง การนิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง W Work หมายถึง การสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้เทคโนโลยี เพื่อเป็นตัวประสานการทำงาน และเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพการศึกษา O Opportunity หมายถึง การสร้างโอกาสทางการศึกษา บนพื้นฐานความเสมอภาค เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน R Relation หมายถึง การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง D Delegate หมายถึง การมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบลงสู่งานในโรงเรียน โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆ ส่วนที่ 3 ผลลัพธ์ Output เป็นองค์ประกอบสุดท้ายของระบบ หมายถึง ความสำเร็จในลักษณะต่างๆ ซึ่งผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้เรียนรู้และพัฒนาให้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และเป็นคนที่มีความสุขในการดำเนินชีวิต ตามมาตรฐานของโรงเรียน รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือชุมชน ก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาส่งเสริมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านโนนแกดได้สร้างและพัฒนาระบบกลไก งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินการโดยคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการประเมินตนเองเป็นระยะภาคเรียนละ1ครั้ง กำหนดผู้รับผิดชอบแต่ละมาตรฐาน และดำเนินการประเมินตนเอง ตามคู่มือการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น และสูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทั้งด้านความรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านร่างกาย ตามมาตรฐานหลักสูตร กล่าวคือ เป็นคนดี คนเก่ง และดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทั้งด้านความรู้ ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ กล่าวคือ เป็นครูดีของศิษย์ โรงเรียน ชุมชน และประเทศชาติ ด้านคุณภาพของสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลที่เป็นเกียรติ อันเป็นผลมาจากการดำเนินงาน และการปฏิบัติของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง